วัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านสุผู้สุคนเนาะครับเนาะพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจะพาพี่น้องมาเอาหัวไชเท้าไปต้มจับฉ่ายมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเป็นวันหยุดพี่น้อง ว่าจะเฮ็ดต้มจับฉ่ายหมูกินแซ่บๆเนาะ นี่เราหัวไชเท้าก็ที่ผมได้ ฝังดินไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาแนวตั้งโทรศัพท์มาใจเดียวพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ที่ผมฝังดินไว้เนาะ ว่าจะเอาไปสองหัว หัวไชเท้าพี่น้อง โอ้ตั้งโทรศัพท์ไว้กันนะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาไปหาหัวพี่น้องหาหัวน้อยๆสองหัวใหญ่เนาะนี่ หัวไชเท้าฝังไว้แต่พุ่นน่ะพี่น้องเดือนเก้าพุ่นเนาะนี่ ฝังไว้แต่กินถ้าบ่ฝังจังซี่มันจะเก็บรักษาไอ้ ไว้โดนบ่ได้เนาะมันหนาวพี่น้องประเทศเกาหลีเฮาก็เลยแบบว่า ขุดหลุมลงประมาณหกสิบเซนเนาะ แล้วเอาขี้แกบขี้เลื่อยเนาะพี่น้องรองพื้นแล้วก็เอา หัวไชเท้าลงเรียงเรียงเรียงแล้วก็เอาขี้แกบโปะเป็นชั้นๆเนาะครับเนาะ เนี่ยกินจนส้นขวบก็บ่เน่าพี่น้องนี่ แตกหักเสยเห็นบ่พี่น้องนี่ ตำก็แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อนี่หัวไชเท้าตำแซ่บอีหลีแซ่บกว่าบักฮุงอีกพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเอาไปตำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตำกินลองเบิ่งว่ามันจะแซ่บคือผมว่าบ่เนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เนาะครับเนาะ ให้กับทางช่อง ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็อีสานพลัดถิ่นเด้อพี่น้องเด้อถ้าเป็นช่องไอ้ ของไอ้ Facebook ก็เป็นไอ้ช่องเกษตรอีสานฟาร์มพี่น้องเลยเจอกันคลิปต่อไปพี่น้องสวัสดีครับ